กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับ มาพบกับโจโจ้เบนซ์ เอ็น เค จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีฝนตก เดี๋ยวมีแดดออก เดี๋ยวมีน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวมีวันหยุดจะต้องออกต่างจังหวัดเบนซ์ เอ็น เค ของเราจึงจัดรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์เน้นไปที่รถ เอส ยู วี มีตั้งแต่ขนาดเริ่มต้นไปจนถึง full size ไซส์ใหญ่ และมีทรงสปอร์ต เอส ยู วี ขนาดใหญ่ด้วยนะครับและที่สำคัญราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลัก หนึ่ง ล้าน และนอกจากรถ เอส ยู วี แล้วนะครับ เรายังมีรถซีดาน รถคูเป้ และรถรหัสพิเศษอย่างรหัส สี่สิบสาม มาด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ แน่นอนครับวันเสาร์แบบนี้ถ้าท่านผู้ชมยังไม่รู้จะไปไหน มาเดินชมรถที่ เบนซ์ เอ็น เค ของเราก่อนได้ เรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยทีเดียว ถ้ามาไม่ถูกเพียงแค่ search เข้าไปที่ Google Map ว่า เบนซ์ เอ็น เค นะครับ ก็จะมีแผนที่มาที่โชว์รูม เบนซ์ เอ็น เค ของเราเลย หรือขึ้นทางด่วนตรงจตุจักรเป็นทางด่วนใหม่มาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีก็มาถึงโชว์รูม เบนซ์ เอ็น เค ของเราได้เลย ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาพบกับรถคันแรกกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คันแรกในตระกูลรถ เอส ยู วี ขนาดเริ่มต้นกับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban Facelift คันนี้มาพร้อมกับสีเทา Mountain Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ แน่นอนครับตัวนี้เป็นตัว Facelift หรือว่าเป็นตัวบอดี้ล่าสุดเปลี่ยนใหม่จากตัวเก่า ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าชุดแต่งล้อแม็กคันนี้ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว และยังไม่พอรถคันนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนเลยนะครับท่านผู้ชมซื้อไปแล้วนะครับสามารถจดทะเบียนเข้าเป็นมือแรกได้เลยเป็น เอส ยู วี ขนาดเริ่มต้นแบบนี้จะหล่อจะลุยก็ได้ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ และรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด warranty เต็มถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน ห้า วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เพิ่มเติมกันอีกสักหนึ่งคันนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นในตระกูล เอส ยู วี สำหรับรถเข้าใหม่คันที่ สอง ประจำสัปดาห์กับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban คันนี้มาพร้อมกับสีขาว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เป็นตัวก่อน Facelift แต่ได้ตัวบอดี้และเครื่องยนต์เหมือนตัว Facelift มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่ง ร้อยห้าสิบหก แรงม้า และไฮไลท์ของคันนี้เลยเป็นรถที่ราคาถูกที่สุดประจำสัปดาห์ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้น ราคาฟังดีๆนะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทก็สามารถเป็นเจ้าของ จี แอล เอ สองร้อย คันนี้ไปได้เลยครับ ขยับไซส์ขึ้นมาบ้างนะครับท่านผู้ชมกับรถขนาดกลางในตระกูล เอส ยู วี หรือว่า Mid Size กับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Off-Road คันนี้นะครับได้เครื่องยนต์และบอดี้เหมือนตัวท็อปในส่วนของชุดแต่งก็แตกต่างกันนิดหน่อยแต่ก็มีความสวยงามในรูปแบบสไตล์ เอส ยู วี เหมือนกัน คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า และยังมาพร้อมกับสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัว Off-Road นุ่มนวลมากๆที่สำคัญเป็นรถปี สองพันสิบแปด warranty เต็มถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียว และใช้มาน้อยมากๆเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้น ถือว่าเป็น เอส ยู วี ขนาด mid-size ที่ราคาประหยัดเลยทีเดียว ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ใน type ของตระกูล จี แอล ซี แต่ปรับเปลี่ยนอารมณ์นะครับ มาเป็นสปอร์ตคูเป้ เอส ยู วี กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe ตัวนี้มาด้วยรุ่นตัวท็อป เอ เอ็ม จี เสริมหล่อกับสีที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่เป็นสีเทาดำด้านเมทัลลิกสวยงามมาก ๆ และแน่นอนครับ ชุดแต่งต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ไฟหน้าบันไดข้าง และรูปร่างทรวดทรงของตัวรถที่มีความเป็น เอส ยู วี แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตคูเป้สวยงามมากๆ ถ้าจะให้นิยามบอกได้เลยนะครับว่ารถเข้ามาตอนเช้าตอนบ่ายก็ขายแล้วครับ ถือว่าเป็นรถยอดนิยมมากๆ และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ราคาสุดพิเศษเลยนะครับ เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และขยับขึ้นมาบ้างกับ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ Full Size หรือว่าพี่ใหญ่ในตระกูล เอส ยู วี นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz จี แอล อี ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid Exclusive คันนี้มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล รุ่นนี้นอกจากหล่อหรูแล้วนะครับ ยังมีความประหยัดพลังงานมากที่สุดด้วย เพราะว่าเป็นรุ่น เอส ยู วี ที่ประหยัดพลังงานสูงสุดเท่าที่ Mercedes-Benz เคยมีมาในตระกูล เอส ยู วี เลยทีเดียว เพราะว่ามาด้วยระบบ Plug-in Hybrid โดยใช้ความเร็วสูงสุดโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดถึง สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดเงินในกระเป๋าค่าน้ำมันไปมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ราคาถือว่าพิเศษมากๆ เพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ จี แอล อี คันนี้ได้เลยครับ และเดินทางมาถึงรถที่เป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์ ถือว่าเป็นรถสปอร์ตคูเป้ เอส ยู วี ขนาด Full Size และก็ Full Option เลยทีเดียวนะครับ กับ Mercedes-Benz จี แอล อี สี่ห้าศูนย์ Coupe คันนี้มาพร้อมกับสีบลอนด์มุก Diamond Silver ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันเลยทีเดียวคุณผู้ชมสังเกตในส่วนของตัวล้อมาด้วยล้อ เอ เอ็ม จี ลาย Double Spoke ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบสอง นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ชุดแต่งต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบไม่ว่าจะเป็นบันไดข้างฝาท้ายไฟฟ้าหลังคาแก้ว และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือสมรรถนะเครื่องยนต์ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี วี หก หก สูบ bi-turbo สามร้อยหกสิบ แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ให้แรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ยเพียงแค่ ห้าจุดห้า วินาทีเท่านั้น ถือว่าเป็นรถที่ทั้งสวยงามนะครับ และก็สมรรถนะเครื่องดีเยี่ยมในตระกูล เอส ยู วี ขนาดใหญ่ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า ออกมาจากศูนย์ Mercedes-Benz วิ่งมาน้อยมากๆ เพียงแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้น ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้ารถ เอส ยู วี ทั้ง หก คันที่แนะนำมายังไม่ถูกใจ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอีกสักหนึ่งคันกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ โฟร์ สองจุดศูนย์ ดี M Sport ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปในตระกูล เอส ยู วี แล้วก็ได้รูปทรงคูเป้ด้วย สีขาว Alpine White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล คันนี้เข้ามาคันที่ สาม ในเดือนนี้แล้วนะครับ ขายดีมากๆ เป็นตัวท็อปชุดแต่ง M Sport รอบคัน ล้อแม็กเป็นลาย M Double Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้วได้ไฟหน้า บี เอ็ม ดับเบิลยู Adaptive แอล อี ดี ชุดแต่งรอบคันหลังคาแก้วภายในตกแต่งสวยงามหรูหราได้เครื่องยนต์ดีเซล รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น พร้อม warranty บี เอส ไอ ราคาถือว่าสุดพิเศษมาก ๆ เพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เปลี่ยนอารมณ์จากรถ เอส ยู วี มาเป็นรถคูเป้ในตระกูล ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า กับรถเข้าใหม่คันที่ แปด ประจำสัปดาห์กับ Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้สวยงามมาก ๆ เพราะว่ามาพร้อมกับสีขาว Diamond White หรือว่าสีขาวมุก ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดง Cranberry Red นอกจากสีรถที่สวยแล้วมาพร้อมกับชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลาย Multi Spoke สุดสวยขนาด สิบเก้า นิ้ว และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าสำหรับ ซี สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาบอกได้เลยนะครับว่าโดนใจท่านผู้ชมแน่นอนเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัด C Coupe มาให้อีกสักหนึ่งคัน แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวธรรมดานะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับรหัสพิเศษรถเข้าใหม่คันที่ เก้า ประจำสัปดาห์ Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแบบพิเศษ เดินด้ายแดงได้ belt สีแดงด้วย อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นรหัสตัวถัง สี่สิบสาม นั่นจะได้เครื่องยนต์แบบพิเศษ เป็นตัวเบนซ์คาดแดงนั่นเอง เครื่อง สามพัน หก สูบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก เทอร์โบคู่ สามพัน ซีซี สามร้อ หกสิบเจ็ด แรงม้าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรงเลย และยังมาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แบบพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กลาย Double Spoke เอ เอ็ม จี แบบใหม่คาลิเปอร์เบรก เอ เอ็ม จี ด้านหน้าให้สังเกตเป็นพิเศษเปลี่ยนกระจังหน้ามาแบบ จี ที ด้วย ภายในสวยงามหรูหราได้พวงมาลัย Pattern Shift แบบตัว เอ เอ็ม จี เครื่องเสียง Burmester trim ชุดแต่งเป็นลายคาร์บอน Kevlar คันนี้สวยภายนอกภายในสมรรถนะเครื่องยนต์ครบเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น พร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ กลับมาอีกสักหนึ่งคันนะครับ กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมรถสุดคุ้มประจำสัปดาห์กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี ตัวนี้ไม่ใช่ตัว เอ เอ็ม จี ธรรมดาด้วยนะครับ เป็นตัว White Art Edition ในส่วนของกระจังหน้า สีล้อแม็ก นอกจากตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี แล้วนะครับ ขอบประตู diffuser และภายในตกแต่งด้วยแถบขาว คันนี้สวยงามตามชื่อรุ่น White Art Edition นอกจากได้ตัวท็อปแบบนี้แล้วนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ชุดแต่งก็สวย เครื่องยนต์ก็ใหญ่นะครับ ในราคาไม่ถึง สอง ล้านเท่านั้น กับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี White Art Edition คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด warranty เต็มถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นอกจากตัว เอส ยู วี ที่เป็นตัว Plug-in Hybrid แล้วนะครับ วันนี้จะจัดตัวที่เป็นรถซีดานที่เป็นตัว Plug-in Hybrid มาให้ด้วยกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบเอ็ด Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็นตัว Avantgarde มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige แน่นอนครับ เห็น C-Class แบบนี้เป็นรถที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่ง เพราะว่าราคาเนี่ยเพียงแค่ล้านกลางๆ เท่านั้นได้ขับรถในตระกูล C-Class มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ที่เคลมค่าประหยัดพลังงานสูงถึง สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร และสไตล์รถก็มีความสวยงามหรูหราไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง E-Class เลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดช็อกเลยทีเดียวเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เดินทางมาถึงคันสุดท้ายกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบสอง กับ Mercedes-Benz อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid ตัวท็อป เอ เอ็ม จี แน่นอนครับ เห็น E-Class ตัวท็อปในตระกูล ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ราคาเพียงแค่ สอง ล้านกลางๆ เท่านั้น คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำนะครับ ชุดแต่งต่างๆ มาด้วยชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี เป็นล้อ เอ เอ็ม จี ลาย Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมหลังคาแก้ว ฝาท้ายไฟฟ้า ภายในได้เครื่องเสียง Burmester กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถือว่าครบมากๆ สวยงามมากๆ และยังมาพร้อมกับระบบ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่ มื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ราคาสุดช็อกเพียงแค่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท เป็นยังไงกันบ้างครับทั้ง สิบสอง คันในวันนี้นะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลัก หนึ่ง ล้านไปจนถึงหลัก สี่ ล้าน มีตั้งแต่รถ เอส ยู วี รถซีดาน รถคูเป้ แล้วก็รถที่เป็นรหัสพิเศษ ถือว่าครบเลยนะครับทั้ง สิบสอง คันในวันนี้เข้ามาชมรถที่ Benz เอ็น เค ได้นะครับมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยทีเดียว หรือท่านผู้ชมกำลังตามหารถรุ่นไหนอยู่พิมพ์ชื่อรุ่นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยว Benz เอ็น เค จะจัดหาให้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือว่าเข้ามาชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้เพื่อติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถรุ่นไหน และก็มีรถเข้ามากี่คันกันบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ